คุณผู้ชมใหญ่มากนะ โรงงานประกอบเรือจริงคุณผู้ชม
ใช่
โอ้โห body เรือนี่คือเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดคุณผู้ชมไฟเบอร์แบบเมืองนอกนะฮะ ดูล้ำมากเลย เนี่ยนี่ไงเรื่องนี่ไง Life of Pi อะ Life of Pi อะ ทรงเรือเป็นแบบนี้เห็นไหมดูเป็นเรือใบอันนี้ก็ทรงเรือใบ ดูดีมากคุณผู้ชม เขาต้องใช้เวลามา 2-3 ปีนะผมมาประกอบลำหนึ่งอะ เราไปดูลำใหญ่ที่สุดในโลกดีกว่า ของพี่คีเมืองไทย โอ้โห
บอกไว้
ใหญ่เนาะ
ที่ลำนี้เหมือนกันเลย
ใหญ่ไหม ไอ้ลำนี้ลำนี้เหมือนลำนู้นเหรอไม่ใช่มั้งเล็กกว่า
เหมือนลำนี้
คุณผู้ชมฮะท้องนี่สามารถเข้าไปเดินเล่นได้เลยเนี่ย ใหญ่มากนะสีเสือ นะครับความลื่นลื่นมากนะแชมป์
งานเขาดีมากเลยนะ
ลื่นมากนะฮะ
งานแบบงานไฟเบอร์แต่แบบเนียนมากเลยอะ
เอารถมาแต่งเนี่ย มาโกงเอง
ลำนี้36 ฟุต
โอ้
อ๋อเบนมันนี่36 ฟุต และ ถ้านี่คือ
ขายเปล่า ร้านเดียว คุณชาเข้าไปดูใต้ท้องเรือลำนี้กันเดียว เท่ากับลำนู้นฮะ โหใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่แบบโอ้โห
อ๋อเอาบนลำนั้นใช่ไหม ที่จอด
นึกว่าเข้าถ้ำหินงอกหินย้อยอย่างเงี้ย ใหญ่มากครับ แล้วดูดิขาตั้งมันฐานแค่เนี้ย เสียวนะ ดูสิเห็นไหมฮะ กระจกสีดำสวยงาม และอย่างไอ้ลำทรานส์ฟอร์เมอร์นี่เท่าไหร่ครับ
36 ฟุต
36เองเหรอแต่ทำไมมันใหญ่คือท้องเรือเขาทำได้แบบน่าจะตัดคลื่นได้ดีเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยเอาไว้กินน้ำลึกเลยแหละเนาะเจอคลื่นใหญ่ๆเนี่ยมันไม่สะทกสะท้านเลยล่ะ คุณผู้ชมครับเรียกว่าคุ้มค่าจริงๆที่ได้มาเห็นเรือรูปร่างประหลาดอันนั้นอันบนนี่เรือเมล์ป่าวะเทียบเหมือนเรือเมล์เลยเหมือนเรือทางด่วนเจ้าพระยา
อันไหน ไอ้ลำนี้คือลำเดียวกันข้างนอกไง
ใช่แต่ว่ามันพอยังเห็น body อย่างนี้อยู่มันไม่สวยเหมือนข้างนอกไง
ตัวเดียวกันเลย
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together.
And you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Whistle, baby, whistle, baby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 . It's like everywhere I go, my whistle ready to blow. Shawty don't even know she can get in it for the low. Told me she not a pro, it's okay, it's under control. Show me soprano, 'cause girl, you can handle. Baby, with stars, so then you come up in park clothes. Girl, I'm new, so my Bugatti the same nose. Show me a perfect pitch, you got it, my banjo. Talented with your lips like you blew out a candle. So I'm using, know you can make it whistle with the music. Hope you ain't got no issues, you can do it. Even if it don't fit, you never lose it.
คุณผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้นะฮะท้ายรายการเหมือนเดิมนะฮะก็เสื้ออย่าลืมร่วมสนุกกันได้นะครับที่
ครับ
facebook.com/raceshow.tv นะครับหนังสือ7หัวของนิตยสาร
ครับ
Race โทรเข้ามาเบอร์ด้วย
028080707 โทรเวลาทำการ
คุณแจกเขาบ้างปะเนี่ยคุณแจกเขาบ้างปะเนี่ย
แจก
โทรมาเวลาทำการนะเราจะจัดส่งให้คุณผู้ชม
บางคนดูรายการเสร็จรอบ รีรันโทรเลย
มีรันมีตี 5เนี่ยตอนนี้นะฮะเจ็บปวดมากนะครับติดตามรายการเราได้ทุกวันศุกร์นะครับช่วงเวลา
ช่วงเวลาทุ่มครึ่งถึง สองทุ่มครึ่ง
เยี่ยมมากนะฮะที่ไหนครับ
ทุกเย็นวันศุกร์ Speed Channel True Vision 72
True Vision ช่อง เยี่ยมเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
While you work it.
Painted black and white if you like, the story's still the same. A generation built on a lie that every one of us is safe. Painted black and If you like, if it keeps you sane, you know the world just ain't right. So tell me who's to blame. And I will catch you, but you might break the fall. Damn, I might be the son of Sam, the only child of the holy man. I stand alone for all to see. This ain't never seen a war like me. Son of Sam, Son of Sam.